ฮ่าอาจารย์เอ็ม โอ้ทำอะไรกันน่ะ เออแกก็ใช่ ไปก็ดูจ้า ก็สวัสดีแมวบางคน ทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ ก็สวัสดีเที่ยงๆนะครับ ฝน ตกอยู่ สองวัน หนึ่งคืนนะครับนี่ พิกัดหนองแวงนะครับ อาจารย์เอ็มนี่ก็มาเอาหญ้าให้วัวนะครับก็ติดลม ก็ มากู้รถอาจารย์เอ็มนะครับนี่ ยาง ยางเรียบนะครับนี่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 ดูกันชัดๆเลยนะครับ ใครที่ใส่ยางเรียบอยู่ตอนนี้ก็แกะทิ้งเลยนะครับหน้าฝนแล้วนะครับ จะเอายังไงจะดึงข้างหลังหรือเปล่า จะ ขับเป็นไหมล่ะ น่าจะติดเป็นชั่วโมงแล้วมั้ง ติดทั้งสี่ล้อเลยนะครับนี่ ก็เอา คุณปูเรามาช่วยนะครับ นี่ สยามตัว เก่าเลยนะครับตอนนี้ สองระบบก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับนี่ติดลมขนาดนี้แล้วนะครับ โอ้ติดมาจากข้างในนี้ด้วยนะครับนี่ ก็ยัง ดันทุรังออกไปถึงข้างนอกเลยนะครับ ไม่ ไม่ให้เอารถรถใหญ่มาดึงเลยครับนี่มันจะขึ้นให้หรือเปล่า โอ้ย ดามเนี่ยโอ้ ขึ้นได้นะครับผม นี่นะครับ ไม่ไรสักเท่าไหร่นะครับสยามคุณปูของเรานี่ นี่ครับมาดูชมหน้าของเขา จอด จอดจนลืมนะครับคันนี้นะครับ นึกว่า ใช้ไม่ได้นะครับตั้งแต่ได้สิบสี่แรง มาใช้ที่หางช้างบินนะครับก็คันนี้ก็เลยจอดลืมเลยนะครับ ก็ไปมาไปมาก็ ไปเจอจอดไว้ก็เอามา เอามาขี่เล่นหน่อยนะครับนี่ ว่าจะหาชุดเกราะมาใส่อยู่นะครับนี่ ชุดเกราะฝากระโปรงนะครับ เดี๋ยวจะหามาใส่อยู่นะครับให้มัน มีสภาพที่ เดิมๆนะครับสมบูรณ์อยู่เหมือนเดิมนะครับเอาไว้ให้ ลูกหลานดูนะครับคันนี้น่าจะไม่ขายทิ้งนะครับน่าจะเก็บไว้นะครับนี่ สยาม คูโบต้า คันแรกนะครับคันนี้ถูกจ้างให้เรียนจบ นะครับให้เรียนจบม สาม นะครับคันนี้ ก็เลยไม่คิดที่จะขายนะครับ ก็เดี๋ยววัน ไหนว่างๆก็จะ ได้ฝากระโปรงมาใส่นะครับเดี๋ยวก็จะจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้หรือเปล่าครับ กลับเดี๋ยวนี้เลยนะครับ สิบสี่แรงนะครับ ช่วยอะไรไม่ได้เลยนะครับสิบสี่แรง เลื่อนขนาดนี้นะครับนี่ ก็ต้องให้คุณปู่มาลากเลยนะครับ ก็ฝนตกขนาดนี้ก็ ไปไหนมาไหนก็ระวังนะครับ ระวังฟ้าระวังฝนกันด้วยนะครับ สองวัน หนึ่งคืนนะครับฝนตกนี่ นึกว่าจะไม่ขึ้นนะครับเมื่อกี้นะ
ขึ้นมาตำรวจตักนี่นะ
อ๋อมันยุบมาเป็นเป็นทางมาเลยนะครับ
อันนี้ไปช่วย
แล้วดินใครล่ะตรงนี้
ตักบุ้ง
อ๋อตาเขาให้ปลูกปลูกหญ้าเหรอ ไม่รู้ว่าติดอยู่นี่เนาะ
ไม่จอนตรี
ไม่ขยันแล้ว ครับเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หัวไฟเทคทีมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ